ขณะนี้นะครับเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณหน้าถนนอุทยานนะครับซึ่งเป็นฝั่งทางเข้าจากพุทธมณฑลสายสี่ครับซึ่งค่ำคืนนี้คือค่ำคืนที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นค่ำคืนที่ทางคสช.ประกาศยึดอำนาจนะครับซึ่งบรรยากาศตอนนี้คือจะมีทหารนะครับมาประจำจุดครับเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยซึ่งอนุญาตให้เฉพาะประชาชนหรือว่าผู้ที่พักอาศัยในหมู่บ้านนันทวันเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะเข้าไปในที่พักอาศัยเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าไม่มีผู้ชุมนุมหลงเหลืออยู่เลยนะครับก็มีเพียงแค่ทหารนะครับรักษาการส่วนอีกฝั่งหนึ่งของถนนอุทยานนะครับก็คือฝั่งคลองทวีวัฒนาซึ่งเป็นฝั่งเข้าถนนอุทยานได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นฝั่งจากพุทธมณฑลสายสามครับซึ่งตอนนี้ก็ได้รับคำยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พุทธมณฑลที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบพื้นที่นะครับว่ายังไม่มีการได้รับรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีเหตุปะทะเกิดขึ้นครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณถนนอุทยานซึ่งเคยเป็นสถานที่ชุมนุมของกลุ่มนปช.ครับ